จะขอสัญญาต่อฟ้าดิน ข้าจะไปตามหัวใจข้าคืนจะกี่ที่วาราต
อยู่นิ่งๆผ้าจะขาดอยู่นิ่งๆอย่าขยับ นี่ตัวนภาเจ้าทำแบบนี้ทำไม
ท่านแพ้เราแล้ว
แพ้อะไร
โอ้นึงวะ
ท่านโดนตัวเราแล้วกลายเป็นยักษ์ท่านต้องพาเราไปหาลูกเดี๋ยวนี้
เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ นี่เจ้าต่างหากที่ล่วงลงมาใส่ข้า ข้าก็นอนของข้าอยู่เฉยๆ เจ้าเริ่มก่อนใช่ไหมพวกเราใช่ไหม
พระเจ้าค่ะ
ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวข้าจะให้เขี้ยวกลางกับเขี้ยวงง ไปดูลูกเจ้าวันนี้เลย จะได้ไม่ต้องบ้ากระโดดลงมาแบบนี้
ท่านต่างหากที่กระโดด เราก็แค่ปีนลงมา
ก็จริง โอ้ย
เจ็บมากไหม
โอ้ย
เราไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้เราไม่ได้อยากทำร้ายใคร
โอ้ย
เราขอโทษนะ
เจ็บนะ แต่ไกลหัวใจ อย่าทำให้เป็นห่วงแบบนี้ก็แล้วกัน
น้องทิพย์เกสรกลับเข้าดอกบัวเถอะพี่เพิ่งง่วงแล้วอ่ะ โอ๊ย อุ้ยยุงเยอะจัง เงาเลยจ๊ะ มาเล่นกับข้าเซ่ฝันไปเถอะมาเล่นกับเราระวังเพิ่งข้างนะ กลัวแล้วจ้ากลัวแล้วจำไว้เลยนะถ้าพารถของเจ้ามารังแกนางทิพย์เกสรของเราเมื่อไหร่แล้วก็ เราจะจัดการให้ตัวบวมพิษผึ้งทั้งคู่เลย อัลลอเล่นนะ เราไม่กลัวเจ้าหรอกพ่อเราเป็นพราน แบกลังผึ้งมาทุกวันอร่อยอร่อย เจ้าทำเพื่อเราทำไม เออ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  เออเราขอโทษแน่ สมน้ำหน้าพวกพานเกเร
เด็กๆหยุดเล่นแล้วไปนอนกันได้แล้วไปดึกแล้ว โดยเฉพาะพระโอรสลักษณวงศ์ วันพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นวันแรกที่หลานจะได้ฝึกการต่อสู้นะ หลานจะต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะ
ขอรับ
ไปไปนอนกันไป ทุกคนเลยไปจุนไปนอน
เฮ้ย ตึงน้อยแต่แรงเยอะชะมัด
เขี้ยวงงเขี้ยวกลางบอกว่าลูกเจ้าสบายดี
จริงเหรอท่านเขี้ยวงงเขี้ยวกลางลูกเราสบายดีมีชีวิตอยู่ใช่ไหมแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างไข้ล่ะไข้หายหรือยังแล้วที่พักนอนอยู่ที่ไหนเขานอนอยู่ที่ไหนมีที่นอนไหม
เออลูกของเจ้าอ่ะเขาไม่เป็นอะไรแล้วร่าเริงปกติดีนะและตอนนี้อยู่กับพระฤาษีในป่ามีเพื่อนมากมายเพราะฉะนั้นเจ้าไม่ต้องห่วงเลยนะ
ท่านอย่าโกหกเราให้เราสบายใจนะ ท่านอย่าโกหกเรานะ
โอ้ยเรื่องแบบนี้เราไม่โกหกเจ้าหรอกตัวนำพา อ่า เอาไว้ เรื่องของเราลงตัวเมื่อไหร่ เจ้าจะพาลูกมาอยู่ด้วยกันที่นี่ก็ได้นะ อืม
เราคิดถึงลูก
เอาโอ้ยโถ่เอ้ย โถ่เอ้ยอย่าร้องไห้เลยนะนะเลิกร้องไห้ได้แล้วนะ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 
ช่วยด้วย น้องทิพย์เกสรฝันร้ายเหมือนเดิมอีกแล้วเหรอ จ๋าพี่พึ่ง โอ้ไม่เป็นไรนะน้องทิพย์เกสร
วันนี้อาจารย์ปู่จะแสดงการฝึกการใช้กำลังภายในให้พวกเจ้าดู <laughs> และถ้าจิตเจ้านิ่ง กายเจ้าพร้อม อะไรก็ไม่อาจจะขวางเจ้าได้ พวกเจ้าลองดูนี่นะ
อาจารย์ปู่ทำได้ยังไงหรือขอรับ
<laughs> ข้าเนี่ย ฝึกสมาธิบำเพ็ญภาวนามาทั้งชีวิต ไอ้เรื่องอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าจะทำกันได้ง่ายๆนะครับบอกไว้ก่อนอืม
หลานอยากเก่งเหมือนอาจารย์ปู่ขอรับ
<laughs> หลานลักษณวงศ์ ไม่ใช่แค่อยาก แล้วจะเป็นได้ หลานจะต้องมีความมุ่งมั่นมานะพยายาม ทุกสิ่งบนโลกนี้ ล้วนต้องไขว่คว้ามา อะไรก็ตามที่ได้มาง่ายเกิน เจ้าก็จะไม่เห็นคุณค่าของสิ่งนั้น
ท่านอาจารย์ปู่ขอรับ แล้วทำไมบางคนเกิดมามีครบทุกอย่าง ไม่ต้องทำอะไรเลยช่างไม่ยุติธรรม
นั่นก็เป็นเพราะว่า ในชาติก่อนแต่ละคนสะสมบุญไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยในชาตินี้ พวกเจ้าจะต้องหมั่นทำบุญ มีเมตตา และไม่สร้างกรรมใหม่เพิ่มเข้าใจไหม
เข้าใจขอรับเข้าใจขอรับ
เอาละ วันนี้อาจารย์ปู่จะให้เจ้าเริ่มฝึกง่ายๆก่อน โดยให้เจ้านั่งสมาธิเดินลมปราณให้เกิดกำลังภายใน แล้วทำให้หินก้อนนั้นแตกหรือร้าวก็ได้เจ้าไม่ต้องทำให้ระเบิดเหมือนที่ข้าทำเมื่อกี้หรอก แค่ให้หินก้อนนั้นมันร้าวเนี่ยก็ยากมากแล้ว
โอ้โห
<laughs> เอาละ เริ่มนั่งสมาธิทำใจให้นิ่งได้แล้ว
อุ้ยอุ้ย
ทิพย์เกสร
ทิพย์เกสรไปไปไป พี่ลักษณะวงสู้สู้
เอาเอาออกแรงเต็มที่ออกแรงเต็มที่เลยพระโอรสไปไปเร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็วเออเอาจุนตามให้ทันตามให้ทันไปโน่นเลยเออ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละพระเจ้าค่ะบุรุษ มัดซ้ายมัดขวามัดซ้ายมัดขวาเตะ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 แทงเข่าแทงเข่า เอ้ยเอ้ยเอ้ย บุรุษทำได้อยู่แล้วพระเจ้าค่ะ พี่ลักษณะวงสู้สู้
<laughs> ไปเลยเต็มที่เลย พระโอรสเอาเร็วขึ้นอีกเร็วขึ้นอีก เอาเต็มแรงเลยวิ่งก้าวก้าวก้าวสุดกำลังเร็วเร็วระวังจุนจะแซงแล้วไปเลยพระโอรสไปเลยโอ้โหจุนหมดแรงโอ้โห
พี่ลักษณะวงสู้สู้
เก่งมากพระโอรสเก่งจริงๆ
ว้าวค่ะพาเนว่าบัง มองทำกันด้วยเวินมา ให้พิโสภา เป็นที่ท่าเวียนนาเยชม ด้วยจิตจงรักภักดีขอมอบชีวิตแวกกาย ไว้ใต้เนื้อพระบาททุกคน เก่งมากน้องเทพเกสร พี่ลักษณะวงมาตั้งแต่เมื่อวานเห็นหมดเลยเหรอทำไมล่ะไม่เห็นต้องเขินเลยเจ้าไล่ลางงดงามมากเลยนะไม่ได้เขินแต่ทิพย์เกสรตั้งใจฝึกไหว้วามอให้พี่ลักษณะวงศ์ตุตอนที่พี่ลักษณะวงศ์สำเร็จวิชากับพระอาจารย์ปู่โป๊สได้ ฮ่า ไม่เป็นไรนะไม่ดอกกระตือของพี่ <laughs> ไม่เป็นไรนะพี่อยากดูอีกพี่มาไม่ทันตั้งแต่ต้นเดี๋ยวถ้าพี่สำเร็จแล้วมาลำให้พี่ดูใหม่อีกทีนะได้เลยพ่อโอชากบสู้ๆนะหนูไปกับกำลังใจให้เย้
มองเราอยู่ได้เดี๋ยวเราก็เฉาตายกันพอดี
ก็เราทำอะไรไม่ได้นอกจากมองเจ้านี่ อีกอย่างนะคนไม่ใช่ดอกไม้จะเฉาตายได้ยังไง แม้ว่า เจ้าจะงดงามดังดอกไม้ก็เถอะ
เอาเวลาที่จ้องมองเราเนี่ยไปฝึกวิชาแปลงกายอะไรของท่านดีกว่าไหมอย่าเสียเวลากับเราเลยเราไม่หนีไปไหนหรอก ไม่ใช่สิ เราหนีไปไหนไม่ได้ต่างหากล่ะ
อ๋อ เอ่อเขาว่าคนสวยมักจะเย็นชาถ้าจะจริงนะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรารีบไปฝึกต่อดีกว่า ไว้เราจะมาหาใหม่แล้วกัน
ขอบใจมากนะจ๊ะ แต่วันหลังไม่ต้องมาก็ได้จ้ะ
โอ้เธอ เจ็บจี๊ดเลย ฝากดูแลด้วยนะมุติมุตาขาดเหลืออะไรก็บอก
เพคะ
เพคะ
เราฝากเจ้าไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แทนเราทีนะ
เพคะ งดงามประณีตมากเลยเจ้าค่ะ
ขอบใจจ้ะ
พระโอรสพระโอรสทรงทำอะไรเพคะ
เราไม่อนุญาตให้เจ้านำสิ่งใดจากมะนาวคนนี้ไปวางมั่วซั่วในเมืองของเรา หากเราพบเจออีกเราจะฆ่าโทษเจ้าทันที
อะไรกันค่อยๆคุยกันนะจ๊ะ นาผิดเองจ้ะจะโทษก็โทษนาเถอะนาเป็นคนไหว้วานมุตาเอง กฎของเมืองนี้เป็นยังไงนาไม่รู้ นาขอโทษนะจ๊ะ
ไม่ใช่กฎ แต่พระโอรสทรงกลัวของสิ่งนั้นจะเป็นกาลกินีซะมากกว่า เอ๊ะ ไม่ใช่แค่ของสิ คนก็ด้วย กาลกินี พระโอรสทรงทำถูกต้องแล้วเพคะ
กันที่มา เจ้าจะเกลียดเราเราไม่ว่าเลยนะ แต่อย่าปลูกฝังหรือพูดจาแบบนี้ต่อหน้าเด็กได้ไหม เด็กก็เปรียบเสมือนผ้าขาว จะมีลวดลายก็ต่อเมื่อผู้ใหญ่แต่งแต้มสีอะไรลงไปก็เท่านั้น น้าเห็นหนูแล้วน้าคิดถึงลูกชายของน้าเหลือเกิน อายุก็เท่าๆกับหนูเนี่ยแหละจ้ะ ว่าแต่ หนูชื่ออะไรเหรอจ๊ะ บอกน้าได้ไหม
อย่ามาโดนตัวเราเราไม่ใช่ลูกของท่านเราจะเชื่ออะไรมันก็เรื่องของเรา มุติมุตาพามะนาวคนนี้ออกไป ที่ตรงนี้เป็นที่ประจำของเรากล้าดียังไงพานางมานั่งที่นี่ เออเออ ยังจะได้อยู่อีกแล้วบอกให้พานางออกไป แล้วอย่าให้นางออกมาแพร่พลาดแบบนี้อีก
ใจเย็นนะจ๊ะใจเย็นเดี๋ยวน้าออกไปเดี๋ยวนี้ละจ้ะ โมติโมตา ไปกันนะจ๊ะ
เพคะ
เราพูดแรงไปหรือเปล่า
ต้องทำแบบนี้เหรอเพคะพระโอรส กดดันนางให้ถึงที่สุด ไม่อย่างนั้นเนี่ยนางจะเอาลูกชายนางมาแทนที่พระโอรสแน่ๆ
แล้วเราก็จะกลายเป็นหมาหัวเน่าอย่างที่ท่านเคยบอก
ถูกต้องเพคะหมาหัวเน่าหม่อมฉันเนี่ยได้ยินมากับหูว่าวันไหนที่นางได้เป็นพระมเหสีวันนั้นท้าววิรุณมาศจะพาลูกชายนางมาอยู่ด้วยทันที หม่อมฉันเนี่ยเป็นห่วงพระโอรสเหลือเกินเพคะ
ท่านต้องช่วยเรานะ
เพคะ หม่อมฉันไม่มีวันทิ้งพระโอรสและองค์เหนือหัวเด็ดขาดเพคะ
ระยะนี้พวกเจ้าอย่าออกไปเล่นที่ไหนไกลๆนะ
ทำไมเหรอขอรับ
ฉันทำไม
ไม่ได้ค่ะนางยักษ์มันค่ะ
ผึ้งน้อยแล้วทิพย์เกสรเราอยู่ไหนอะ
เออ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 พี่ว่าเราเดินเข้ามาในป่าลึกเกินไปแล้วกับกันถึงน้องทิพย์เกสร
มีผู้บุกรุกเข้ามาในเขตแดนข้างั้นเหรอ เป็นผู้มีรัศมีบุญบารมีสูง
จุนอยู่ไหน จุน
แล้วจะรออะไรล่ะไม่รอมันเข้ามา
ลักษณวงศ์ทรงบุญญาฟ้าขีดชะตาให้ต้องจำพรากจากไกล
จากคนที่รักจากแก้วตาดวงใจ
แม้ยากเย็นสักเพียงไหน จะขอตามไปให้ได้พบเจ จะขอสัญญาต่อฟ้าดิน ข้าจะไปตามหัวใจข้าคืนจะกี่ที่วาราตรีจะยับยืน ผีสางยงยักษ์หน้าคนทัน ข้าไม่เคยหวั่นพรั่นพรึง จะรบล้างผลาญมันให้ดับดิ้น ให้สิ้นไป ใครที่ขโมยความรักของข้าไป ลักษณวงศ์ทรงบุญญาฟ้าขีชะตาให้ต้องจำพรากจากไกล
จากคนที่รักจากแก้วตาดวงใจ แม้ยากเย็นสักเพียงไหน
แม้ยากเย็นสักเพียงไหน จะขอตามไปให้ได้พบ
จะขอตามไป ให้ได้พบ